เปิดกลอน
ครับ
ยกออก
อืมครับผม
ไล่ไล่วัวไปฝั่งหนึ่งอย่างนี้
อ๋อ
นี่มาดูสูตรไม่ไม่ได้ยุ่งยาก
ออก อ๋อ
ก็จะเห็นแทรกเตอร์ใช่ครับแทรกเตอร์นั้นเราดันไปเลย
ออกแบบอย่างนี้เลย โอ้
ง่ายมากครับ
อ๋อปึ๊บไปนู่นเลยใช่ไหมครับนี่ทั้งหมดเลยนี่ครับผมสุดยอดเลยครับ
ใช่ครับ จะเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อน
ฝั่งนู้นก็ใช้ระบบเหมือนกันเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ไล่ฝั่งนึง
ก็คือทำความสะอาดไอ้ขี้ขี้ในคอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับสุดยอด
โอ
อ๋อ
ดีครับ
ออกแบบออกแบบคอกได้ดีมากครับ
ไอ้ พวกน้ำดื่ม น้ำดื่มที่นี่จะไม่ได้ใช้น้ำประปาจะเป็นน้ำบาดาล
อ๋อ
บาดาลสูบขึ้นครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นถ้วยคล้ายๆกึ่งๆอัตโนมัติเดี๋ยวนะจะสาดสาดออกให้ดูนะครับ
ครับ
สาดออกให้ดูทำความสะอาดแล้วก็ถูๆอย่างนี้
เป็นลูกลอยป่ะครับ
ใช่ครับลูกลอย
นี่ครับ
วัวมันกินน้ำปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลเข้ามาเหมือนเดิมครับ
อ๋อครับผม
วัวจะได้กินได้ทั้งวัน
เป็นระบบลูกลอยนะครับผมนี่
แล้วทำความสะอาดง่ายขี้กระเด็นเข้าเราฟิตออกเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำที่นี้
ครับ ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ฟาร์มป่าฟาร์มเนาะเป็นวัวสายเนื้อป่ะครับหรือว่าไงครับ
ใช่ครับเป็นวัวขุนพรีเมียมครับพวกวากิวครับวากิวล้วนครับ
อ๋อเป็นวัวสายพันธุ์วากิว
ใช่ครับ
อ๋อครับผมรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสัตว์บาลเอเชียสุจินพรามครับ
ครับผม
ประจำการอยู่ที่นี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อเป็นเป็นหมอป่ะครับ
ก็เป็นสัตว์บาลดูแลเบื้องต้นครับ
อ๋อครับผม เป็นวัววากิวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ครับ
มีประมาณกี่ตัวครับผม
ร้อยกว่าตัวครับเกือบเกือบเกือบสองร้อยตัวครับจะมีอยู่ข้างนอกด้วย
อ๋อครับคลิปนี้ผมก็อยากให้ดูให้จบนะครับคลิปนี้เป็นความรู้กับ ท่านที่เลี้ยงวัวสายขุนนะครับผมนี่
ครับผม
ก็ แบ่งแบ่งโซนแบ่งอะไรยังไงครับจัดการยังไงครับที่นี่
จัดการจะมีแม่พันธุ์
ครับ
วัวน้อย ไอ้วัวเพิ่งนำเข้ากักโรค
ครับ
จะมี เริ่มขุน ขุนกลางระยะแล้วก็ระยะขุนปลาย
ครับผม
ใกล้จะออกห้องข้างนอกนู้นคือกักโรคอยู่ข้างนอกครับ
ไปเดี๋ยวไปดู อ๋อฝั่งนู้นไว้กักโรค
ใช่ครับกักโรคไว้
ฝั่งนู้นนะครับ นี่
ก็มาตรฐานนะครับต้องกักโรค
ครับ
แล้วก็กักปุ๊บ จะย้ายเข้ามาทางนี้
ครับ
จะมี ตอน ไอถ่ายพยาธิบำรุง ครับผม ตอนถ่ายพยาธิบำรุง
ครับผม
ทั่วไปถ้าตัวไหนมันเล็กจัดก็ใส่แร่ธาตุเสริมไปนิดหน่อย
อ๋อครับ
อาหารที่มีก็จะเป็นอาหารวัวน้อย หญ้าหมัก หญ้าหมักแล้วก็ฟาง
ครับ
จัดการโดยทั่วๆไปก็ประมาณสองอาทิตย์จะเอาขี้ออกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ช่วงนี้ก็คือฝนมันแฉะก็เลยไม่ได้กล้าออกนี่มาดูอาหารวัวน้อย
อาหารวัวน้อย
อาหารวัวน้อยที่นี่จะไม่ซื้อครับจะ ผสมเอง
อาหารผสมเองวะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีสูตรอาหารบอกอยู่
เดี๋ยวสูตรอาหารเดี๋ยว
ครับไม่ไม่ได้ปกปิดครับไม่ได้ไม่ได้ปกปิดบอกได้ครับ
ไว้ดูทีหลังนะครับผมนี่ ไม่ได้ปกปิดสูตรอาหารเลยครับผม
ใช่ครับที่นี่จะ
<laughs>
เข้ามาจะมี นี่หู
ครับ
ทำประวัติบันทึกไว้ในคอม
อ๋อครับผม
แล้วก็ ห่วงจมูกก็มีบ้าง
แต่ละตัวจะบันทึกไว้เลยใช่ไหมครับข้อมูลทุกตัว
บางตัวก็หลุดบ้าง ใช่ครับต้องบันทึกพ่อแม่
อ๋อ
ว่าเป็น เอฟ ไหน
ครับ
พ่อพ่อไหนแม่ไหนต้องทำประวัติทั้งหมดเพราะว่าจะเป็นวัวขุนพวกพรีเมียม ขุนจะมี
ครับผม
เนื้อมีลายมีอะไรงี้ขาย
อืม
ก็ต้องมาตรฐานจริงๆครับ แล้วก็ตอน ตอนก็เอาเข้ามาก็ประมาณหกเดือนห้าเดือนนี้ก็ตอนเลย
ตอนเลยอ๋อครับผม
ใช่ครับต้องตอนทุกตัวจะมีตอนแบบผ่า กับตอนแบบรัดไข่
ครับผม
ที่นี่จะไม่ได้หนีบนะครับ แต่ผ่าผ่านี่รู้สึกว่าจะเลิกเลิกใช้ไปแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
จะเป็นรัดไข่ทีเดียวง่ายกว่า
อ๋อครับผม
ต่อไปจะเป็น ไอ้แม่แม่พันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงลูกทางนี้ครับ
เลี้ยงเลี้ยงยากกว่าวัวสายพันธุ์อื่นไหมครับหรือว่าเหมือนกันเลย วากิวนี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เหมือนกันครับแต่ว่าอยู่ที่ฟาร์มการจัดการของฟาร์มแต่ละฟาร์ม จะไม่เหมือนกันจะไม่มีอะไรตายตัวทั้งนั้นครับ
ครับผม อ๋อแล้วแล้วหญ้ายังไงครับหญ้าให้หญ้าสายพันธุ์ไหนหรือว่าอะไรยังไงครับ
หญ้าส่วนใหญ่จะเป็นเนเปียหมักครับ
อ๋อเนเปียหมัก
ครับเป็นการไอ้ง่ายต่อการจัดการเฉยๆแต่ต้นทุนมันก็เพิ่มมานิดหน่อยครับ
อ๋อ ครับผม
นี่อาหารแม่พันธุ์ครับ
นี่อาหารแม่พันธุ์ก็จะต่างกันเองนะครับผม
ครับสูตรก็มีบอกเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ยาก
ไว้เดี๋ยว เจ้าของจะบอกสูตรทีหลังนะครับผมนี่
นี่เป็นแม่พันธุ์
<laughs> นี่ครับ
เอฟ หนึ่ง ขึ้นไป
ครับผม
แม่พันธุ์เลี้ยงลูก
เอฟ หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ
มาดูทางนี้เดี๋ยวจะมี ไอ้ข้องข้องนี้ แม่พันธุ์ก็ จัดการธรรมดาครับ
ครับผม
ที่ออกเช้าเย็นเอ้ยตอนเช้า
ครับ
ฟาง แล้วก็หญ้าหมัก เห็นช่องนั้นไหม
ครับผม
ช่องนั้นจะเป็นในช่องที่ลูกวัวเข้ามากินอาหารเสริมได้ในกรณีที่แม่บางตัวก็นมน้อยอะไรบ้างอะไร
อ๋อ
เอาง่ายว่าต้องการให้ลูกมันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
นี่ครับ สมบูรณ์ที่สุดครับผม
ใช่ครับ
นี่
ก็พวก แม่แม่ทดแทนก็มี
แม่ทดแทนเป็นฝั่งนี้
แม่ทดแทนใช่ครับพวกแม่สาวที่นำขึ้นมา
ทำไมถึงเรียกว่าแม่ทดแทนครับผม
ก็มันก็ต้องมีบ้างครับแต่ผมติดสับมาจากวัวนมครับ
อ๋อสั่งมาจากวัวนม
แล้วเป็นนี่แม่แม่สาวก็บางตัวแม่มันแก่แล้วก็จะปลดบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ
ขุนบ้าง
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น เลือดเลือดร้อย
อ๋อฝั่งนี้เลือดร้อยเลยวากิวเลือดร้อยเลย นี่ครับ วากิวเลือดร้อยนะครับผม
ครับเลือดร้อยนี่เป็นลูกทาโร่
ตัวดำปื้ดเลย
แล้วก็อยู่นู่นตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูทีหลังก็ได้
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ ทีนี้เพิ่งเพิ่ง โอ้ถ้ามาก่อนหน้านี้ได้จะดีมาก
ครับ
เพิ่งผลัดไข่ออก ทำตัวอ่อนครับทำทำตัวอ่อน
อ๋อเพิ่งทำตัวอ่อน
ครับผม ตอนนี้อยู่ในท้องสองแม่นี้
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อเอาไข่จากตัวตัวฝั่งนี้
ครับผม ใช่ครับ
มาใส่ตัวฝั่งนี้แทน
ใช่ครับสองตัวติดกันเลยแต่ว่าก็ต้องยังยังไม่แน่ใจว่าจะโอเคหรือเปล่าจะติดหรือเปล่า
นี่ครับ นี่ อ๋อครับ
เพราะว่าไข่ก็ เพิ่งฝาก
กระบวนการยากไหมครับ ฝากไข่ฝากอะไรแบบนี้
ไม่ยากนะครับมีการพวกเทคฮอร์โมนพวกอะไรนิดๆหน่อยๆครับมีขั้นตอนที่จะให้ดู
อ๋อ
คร่าวๆขั้นตอนคร่าวๆ
นี่ครับ
ถ่ายไว้
ละเอียดเลยครับผมที่นี่
ใช่ครับนี่ฮอร์โมนคร่าวๆ
นี่ครับ
จะเป็นทำนะครับ
ครับ
แต่จะขอไม่อธิบาย
แต่ขอมาอธิบายนะ
นะครับ ครับผมให้ดูไปก่อน
<laughs>
พวกนี้ก็ นี่ ตัวนี้จะเป็น หลังจากตอนแล้ว
ครับ
อายุ ได้หนึ่งปี
ครับผม
จะเข้าขุนเพราะที่นี่จะขุนประมาณสามสิบเดือนไม่เกินไม่เกินประมาณสามสิบหกเดือนไม่เกินนี้
อ๋อ ครับผม
เพื่อลดความเสี่ยง การตายการ เจ็บขา กรดสะสมอะไรอย่างนี้
อืม ครับผม
ครับผม นี่แต่นี่ยังยัง ยังให้กินอาหารวัวน้อยอยู่เพราะว่า กำลังจะเข้าขุนอายุเพิ่งได้ปีหนึ่งจะเริ่มขุนที่ที่นี่ฟาร์มนี้จะเริ่มขุนตอนหนึ่งปีนะครับ
ครับ อืม ครับผม
จะดู ไอ จะดูแลอย่างดีมากเพราะว่าจะไม่เอาวัวแก่มาขุน
ครับผม
ครับ ไอไอขาวๆนั้น ที่เห็นนั้น
ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับอันนั้นวากิวเหมือนกัน
วากิวเหมือนกัน
ใช่ครับแต่แม่เขาติดเล่
อ๋อแม่ก็ติดเล่
แม่เขาเป็นลูกผสมเล่ครับ
อ๋อครับผม
แต่ก็บันทึกไว้พ่อพ่อต้องมีใบผสม
ครับผม
เราถึงกล้าซื้อมา
นี่ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นเริ่มขุนครับ
ครับ
เริ่มขุนเห็นไหมครับ
นี่ครับ
ที่เพิ่งกินอาหารวัวน้อยมา
อืมครับผม
มันจะยังทุกๆตันๆหน่อย
<laughs>
นี่วัวที่ขุนได้สักพักนะครับ
โห อ้วนมากๆครับ
นี่ครับ จะเห็นได้ว่า
นี่ครับ
วากิวไม่ใช่วัวที่คลอดออกมาตัวใหญ่นะครับ
ครับ
เห็นลูกวัวเมื่อกี้ตัวจะเล็กมาก
ตัวเล็กมาก
แต่นี่นี่นี่ขุนได้แปดเดือนนะครับเนี่ย
ครับผม
อายุสิบสองบวกแปดก็ได้ยี่สิบเดือน
อืมครับ
ประมาณนี้ครับ
ขายกิโลยังไงครับวากิวนี่
อ๋อที่นี่จะทำทำขายเองครับจะไม่ทำขายกิโลครับ
อ๋อทำขาย
แต่ถ้าถ้า จะซื้อเหมาซากก็ได้ไปตัดซากที่โรงโรงเชือดแล้วก็ตีราคากันเอา
อืม อ๋อครับผม
อย่างนั้นอย่างนั้นเราขายครับ
ครับ
แล้วพวกนี้เหมือนกัน สีขาวๆนี่ก็ติดสายแม่นะครับ
ครับผม
จะเป็นวากิว
ครับ
มันต้องมีใบผสมมีหลอดด้วย
ครับผม
แล้วก็วันเกิด ที่แน่ชัดไม่เกินกำหนดหรือ ใกล้กำหนดไอ้ก่อนกำหนดเกินไป
ครับผม
ก็จะการันตีได้ว่า เป็นวากิวครับ
อืม
ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ ไอ้ยังเป็นวัวน้อยอยู่เอาเข้ามาเตรียมขุนนี่ด้วย
ครับผม ครับ
การจัดการก็ไม่ยากครับให้อาหารเช้าเที่ยงเย็น
ครับ
สำหรับวัวน้อย สามเวลาก็ ตัวละหนึ่งตักประมาณกิโลหนึ่งครับตักหนึ่ง
ครับผม
แปดขีดถึงโลหนึ่ง
อืมครับ
เดี๋ยว อันนี้ ที่ช่วงนี้รถมันไปยากครับเลยต้องไว้แถวนี้ก่อน
อ๋อ
รถมันจะจมเอาครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูไอ้ วัวขุนรุ่นระยะ กลางๆหน่อย
วัวขุนระยะกลางๆอยากให้ดูให้จบนะครับผมคลิปนี้มีประโยชน์บ้างครับผม
ใช่ครับ เห็นได้สักพัก ครับการจัดการง่าย ไม่ซับซ้อนแต่ถ้าจะให้ประหยัดกว่านี้ เราก็ควรมีแปลงหญ้าของตัวเองเหมือนกัน
อืมครับผม
เพราะว่าวัวน้อยกับแม่พันธุ์น่ะ ไอ้หญ้าเราใช้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ที่นี่ปลูกหญ้าไว้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณกี่ไร่
วัวน้อย ปลูกหญ้าไว้จะไม่ได้ใช้นะครับ
ครับ
เคยปลูกไว้เพราะว่าจะสำรองเป็นนู่นนู่นทางนู้น จะเป็นแม่ปล่อยทุ่งครับ
อ๋อเป็นแม่ปล่อยทุ่ง
ครับแปลงนี้สองไร่สองไร่ สองสี่หกแปด สิบสิบสอง แล้วก็หญ้าธรรมชาติอีกประมาณสองไร่
อืมครับ
ก็เกือบเกือบยี่สิบไร่นะครับข้างนอกเนี่ย
โอ้ครับผม
จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าขน ที่ปลูกไว้สำหรับไอ้แม่ปล่อยทุ่ง
อ๋อ เป็นหญ้าคน ทำไมต้องเป็นหญ้าคนครับผม
เอ่อการจัดการง่ายครับ
จัดการง่ายใช่ไหม
ทนทนต่อการเหยียบย่ำ
อ๋อ
ทนต่อการเหยียบย่ำโตเร็ว
ครับ
โดนน้ำปุ๊บก็โตเลย
อ๋อครับ
ไม่ต้องดูแลเยอะ
ครับผม
นี่จะแบ่งเป็นสามแปลงนะครับ
ครับ
ไอ้วัวนั้น ตอนนี้
สามแปลง
มีประมาณสิบสามตัว
อยู่อยู่ไกลๆนะผมนี่
ครับผมเป็นวัวปล่อยทุ่ง
<laughs> เป็นวัวปล่อยทุ่ง
เพื่อลดลดไอ้ค่าใช้จ่าย
อ๋อครับ
พวกนู้นจะไม่ได้ให้อาหารข้นนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าท้องแก่มานี่ก็คือจะเอาข้าวมาคลอดมาอัดอาหารนิดหนึ่งครับ
ครับผม
ถ่ายพยาธิบำรุง ก่อนคลอดหรือหรือหลังคลอดขึ้นอยู่กับ ว่าว่างตอนไหนครับขึ้นอยู่กับว่าว่าง
<laughs>
พวกนี้จะเป็นขุน
ครับ
เป็นไอระยะกลาง
ขุนระยะกลาง
ใช่ครับแล้วก็ ตัวเมีย ตัวเมียขุน
นี่ครับ
นี่ใครว่าตัวเมียอ้วนแล้วไม่เป็นสัตว์นะ ดูเลย
<laughs> นี่ครับ
ผมก็ไม่เถียงหรอกแต่ว่าให้ดูเลยนะครับเป็นสัตว์อยู่
ครับผม อืม
นี่
อ้วนทุกตัวนะครับ
ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับ
ครับ
อยู่นี่จะตอนแล้วก็ตัวเมียก็ขุนเหมือนกัน
ครับผม
ที่ขุนสาเหตุที่ขุนตัวเมีย ก็เพราะว่าบางตัวมัน อายุเยอะ
ครับผม
แม่ปลด สมไม่ติด แต่พวกนี้แม่สาวที่ขุนเพราะว่า ไอ้มันไม่เหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์แล้วก็คือ
อืม
จะเห็นว่าเป็น F F F ไอ้ลูกเป็นชั้นที่สามแล้ว
ครับผม
เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ สาม เอฟ สี่ เราจะไม่ไม่ ไม่ผสมแล้ว
ครับผม
นะเพราะกระดูกอะไรมันจะเล็กไปตาม ตามสายพันธุ์เนาะ
ครับ
เอฟ สาม เอฟ สี่
นี่ครับ
จะไม่ใหญ่มากจะเห็นเท่าๆกันกับเลือดร้อยเลย เพราะว่า
อืม
เราใช้
วากิวถ้าเลือดร้อยตัวจะเล็กใช่ไหมครับ
ก็เท่าตัวเมื่อกี้ครับอันนั้นแม่พันธุ์นะครับเลือดร้อย
ครับ อืม แต่ถ้าลูกผสมก็จะใหญ่กว่าหน่อยเพราะว่า
ลูกผสมก็จะเป็นนี่นี่โซนนี้อันนี้
มันผสมมา อ๋อ
นี่น่าจะ เอฟ สอง
อ๋อนี่ เอฟ สอง
ยังใหญ่อยู่
เอฟ สอง ยังใหญ่เบิ่มอยู่นะ
เห็นเห็นแม่เมื่อกี้ไหมแม่ที่
ผสมเล่ใช่ไหมครับนี่ผสมอะไรครับนี่
ไอ
แบบนี้
แม่แม่เป็นสายบามันครับ
อ๋อไม่เป็นสายบราห์มัน
ครับแต่บามันแล้วก็ทับกิว
โอ้ ครับ
แล้วตัวนี้ก็ทับกิวมาอีกทีหนึ่งถึงได้ตัวนี้มาเป็นเอฟ
โอ้ครับ
สอง
นี่ครับ
แต่ตัวก็ยังยังยังใหญ่อยู่ครับ
ตัวยังใหญ่อยู่
ใช่ครับ เราจะมีพวกตัวผู้ที่
นี่ครับ
เพิ่งเริ่มขุน
ครับผม
พวกนี้จะจัดการยากหน่อยเพราะว่า อยู่ไกล ก็เลยว่า
อ๋อ
เอารถดันทีเดียวเลย
ครับ
นี่คอกคอกยังไม่ได้ยากนะ มาดูคอกการจัดการคอก
นี่ครับ
พอเปิดกลอน
ครับ
ยกออก
อืมครับผม
ไล่ไล่วัวไปฝั่งหนึ่งอย่างนี้
อ๋อ
นี่ให้ดูสูตรไม่ไม่ได้ยุ่งยากปุ๊บ
ออก อ๋อ
เราจะเห็นแทรกเตอร์ใช่ครับแทรกเตอร์นั้นเราดันไปเลย
ออกแบบอย่างนี้เลย โอ้
ง่ายมากครับ
อ๋อปึ๊บไปนู่นเลยใช่ไหมครับนี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นี่ครับผม สุดยอดเลยครับ
เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ซับซ้อน
ฝั่งนู้นก็ใช้ระบบเหมือนกันเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ไปฝั่งหนึ่ง
ก็คือทำความสะอาดไอ้ขี้ขี้ในคอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ สุดยอด
ผม
อ๋อ
ค่อนข้างจะดีครับ
ออกแบบออกแบบคอกได้ดีมากครับ
ไอ้ พวกน้ำดื่ม น้ำดื่มที่นี่จะไม่ได้ใช้น้ำประปาจะเป็นน้ำบาดาล
อ๋อ
บาดาลสูบขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นถ้วยคล้ายๆกึ่งๆอัตโนมัติเดี๋ยวนะจะสาดสาดออกให้ดูนะครับ
ครับ
สาดออกให้ดูทำความสะอาดแล้วก็ถูๆอย่างนี้
เป็นลูกลอยป่ะครับ
ใช่ครับลูกลอย
นี่ครับ
วัวมันกินน้ำปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลเข้ามาเหมือนเดิมครับ
อ๋อครับผม
วัวจะได้กินได้ทั้งวัน
เป็นระบบลูกลอยนะครับผมนี่
แล้วทำความสะอาดง่ายขี้กระเด็นเข้าเราฟิตออกเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำทีละเยอะๆครับ
ครับ ครับผม
ไป ต่อไปเป็นวัว คุณระยะปลาย
ครับผม
ดูจะได้เห็นความแตกต่างว่า วัวที่มันโตข้างนอกมันเป็นยังไง
อืม ครับ
พอคลอดออกมาวากิว วากิวจะตัวเล็กมากครับคลอดง่าย
ครับ
ตัวเล็กแข็งแรง มาโตข้างนอกเอา
ประตูข้างนอกเอา
นะครับ ยังคลอดไม่ใหญ่เท่าพวกลูกผสมเล่หรือรามันครับ
นี่ครับ ครับผม
คลอดง่ายมาก
นี่
นี่แทรกเตอร์ที่ใช้ ใช้ไอ้
ดัน
ดันครับ ข้างหน้าข้างหน้าก็เป็นบุ้งกีธรรมดาครับ
ครับผม
ตรงนี้มันแฉะไอ้ฝนครับมันจะจมง่าย
<laughs>
ก็เลยจะมีบางส่วนที่ไว้ตรงนี้บ้าง
ครับ ดันไว้ตรงนี้เฉยๆเนาะ
ครับผม นี่จะเป็น
นี่ครับ
โซนนี้จะมีพัดลมอะไรจะดีหน่อย
โอ้ฝั่งนี้จะมีพัดลมมีอะไรนะครับผม นี่ครับดูพื้นที่ครับสะอาดมาก
ครับจะเอาขี้ออกทุกเช้าครับ
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
ไซส์นี่ก็ประมาณหกร้อยครับ
หกหกร้อยกว่าโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าขุนแค่ ไอ้สามสิบเดือนเราจะไม่ขุนแก่กว่านั้นถ้าขุนแก่กว่านั้นก็จะมีเจ็ดร้อยแปดร้อยบ้าง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะชั่งก่อนเชือดอยู่แล้วก็จะมีช่วงนั้นเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยโลตัวนี้ก็ประมาณน้ำหนักมันไม่เยอะวัวมันจะไม่เหนียว
ครับผม อ๋อ ครับ โอ้โห
นี่ก็อาหาร
ตัวใหญ่มาก
อาหารที่มา
อันนี้คืออาหารอีกสูตรหนึ่งอีกใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ อีกสูตรครับ ที เอ็มอาร์
นี่ครับ
ปั่นฟางซะละเอียดเลย
ครับ
มันก็กินง่ายครับกินง่ายย่อยง่าย
ครับ
ตัวยังไม่เล็กเลยนะครับวากิวใครว่าเล็ก มันก็เล็กในต้นคลอดแหละครับ
<laughs> เล็กแต่ตอนคลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วัวอายุแค่ สามสิบเดือนนี่ตัวใหญ่ ถือว่าโอเคครับ
ครับผม
ก็เป็นวัวพันธุ์เล็กครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอเอเชียมากครับที่มาให้ความรู้ครับผม
ครับผม ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ